หน้าแหกแบบหมอไม่รับเย็บเลยจ้า ในขณะที่เรากำลังคิดนะคะว่าพรรคไหนเนี่ยจะรับสสที่คุกคามทางเพศไว้ในการดูแลเนี่ยนะคะ แต่ปรากฏว่าพรรคที่อ้าแขนรับก็คือพรรคของพี่เต้ พรรคไทยศรีวิไลย์ แต่ปรากฏว่าเจอเขาปฏิเสธกลับแบบหน้าแหกเลยจ้ะทุกคน คือหลังจากที่พี่เต้เนี่ยนะคะ หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์เนี่ยนะคะ ได้บอกว่าเออได้พูดคุยกับคุณวุฒิพงษ์ทองเหลา สสปราจีนบุรีหรือว่าสสแจ้ที่ถูกก้าวไกลเนี่ยมีมติขับออกจากพรรคเนี่ยนะคะ แกบอกเลยว่าในฐานะที่เป็นคนบ้านเดียวกัน แค่มองตากันก็เข้าใจอยู่แน่ เป็นคนบ้านเดียวกัน เกิดจังหวัดพิษณุโลกเหมือนกัน เคยเรียนโรงเรียนเดียวกัน อืม นี่พรหมลิขิตภาคสองหรือเปล่าคะ หรือว่าบุพเพสันนิวาส เออ อะไรมันจะแบบขนาดนั้นยังไม่หมดนะคะทุกคน ยังจบปริญญาตรีคณะวิศวกรรม จากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือเหมือนกันอีก นี่ถ้าไม่เรียกบุพเพสันนิวาสหรือว่าพรหมลิขิต จะให้เรียกว่าอะไรล่ะคะเนี่ย แต่น่าจะไม่ใช่ เพราะว่ามันสวนกันนะนะคะ คือถ้ามาแบบอยู่ด้วยกันอันนั้นน่ะเอออาจจะแบบบุพเพแบบพรหมลิขิต แต่อันนี้คือเขาไม่เอา ก็ ก็น่าจะไม่ใช่นะคะ พี่เต้บอกเลยว่าเนี่ย คุยและกับผู้ใหญ่ในพรรค เห็นตรงกันเลย พร้อมรับสสแจ้เนี่ย เข้ามาเป็นสสในสังกัดพรรคไทยศรีวิไลย์ ที่การเลือกตั้งครั้งที่แล้วนี่ก็ได้เป็นสสปัดเศษเนาะ เกือบจะไม่ได้สสสักคนนึงแล้วนะคะ เพราะว่าเข้ามาแค่ครึ่งคน ก็ปัดปัดให้กลายเป็นหนึ่งคนที่ได้เข้ามาได้นะ แต่รอบนี้บัตรเลือกตั้งสองใบ การจะได้เป็นสสหนึ่งคนนี่ก็น่าจะรู้สึกแสนหกนะ ถ้าจำไม่ผิด เพราะฉะนั้นพี่เต้ก็เลยอดนะคะ ไม่มี ไม่มีสสเลยนะ พรรคนี้นะ เออ แต่วันนี้ก็คือแบบ มา มาไหมจ๊ะ อืม เหมือนแบบเป็นการฟื้นคืนชีพให้พรรคไทยศรีวิไลย์เนาะ จะได้แบบมีสสมีป้องมีป้ายอยู่ในสภาอย่างนี้ว่ะ แต่อะอะยังไม่บอก เอาเป็นว่า เอาพี่เต้ก่อนพี่เต้ พี่เต้บอกเนี่ยดูแล้วเนี่ย ไม่ได้รุนแรงนะ ไม่ได้ถึงขั้นทุจริตคอร์รัปชันหรือว่ากระทำความผิดอาญา ก็เลยจะรับเอาไว้นะ แต่วันนี้ค่ะ สสแจ้เนี่ยเขาให้สัมภาษณ์เปิดใจตอนหนึ่งตอบคำถามถึงความคืบหน้าในการย้ายเข้าสังกัดพรรคใหม่ตามกรอบเวลา สามสิบ วันเนี่ย แกบอกเลยว่ายังไม่ได้คิด อืม ขอลงพื้นที่พูดคุยกับชาวบ้านก่อน ว่าอยากให้เข้าสังกัดพรรคไหน นี่เป็นยังไงล่ะคะ แบบว่าเลือกได้ ไอ้เราก็นึกว่าแบบ ใครจะรับก่อน อ่า นึกว่าไม่มีใครรับ แต่ดูแล้วเนี่ย เลือกได้ อ่า พรรคพี่เต้เสนอให้ยังไม่เอาเลย แปลว่ามีตัวเลือกเยอะ เลือกได้เลยว่าอยากจะไปอยู่พรรคไหน แปลว่าพรรคเขาพร้อมรับ อืม ก็อยากจะเห็นหน้าพรรคที่รับไปเหมือนกันนะคะ ว่า เออ เป็นพรรคแบบประเภทไหนเหรอ ที่รับไปเนี่ยนะคะ อ่ะ เออ สสแจ้บอกว่า ส่วนที่พี่เต้ชวนเข้าสังกัดพรรคเนี่ย พี่เต้เนี่ยถือเป็นรุ่นพี่พระจอมเกล้าพระนครเหนือ แต่ส่วนตัวอยากจะทำงานกับพรรคที่สามารถทำงานได้เต็มที่มากกว่านี้ นี่ข่าวนี้ยังให้เกียรตินะคะ จริงๆเนี่ยแอนไปเจอข่าวจากสำนักหนึ่งเนี่ย เขาพูดในลักษณะเหมือนว่าพรรคนี้ไม่มีประโยชน์ อะไรทำนองประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ หาก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน อ่ะ นี่ไง นี่ไง ได้ตอบคำถาม โอ้ ใช่ไหม ใช่ไหม อ่า ปฏิเสธที่จะร่วมงานด้วย เพราะอยากอยู่กับพรรคการเมืองที่สามารถทำประโยชน์ให้กับประชาชนได้มากกว่านี้ คือแอนอาจจะคติ อคติไง ไปตีความท่อนนี้ว่าพรรคพี่เต้ไม่มีประโยชน์ ไม่ใช่ค่ะ แต่หมายถึงว่าเออ ไปอยู่พรรคอื่นอาจจะสามารถทำประโยชน์ให้กับประชาชนได้มากกว่าอยู่ไทยศรีวิไลย์ เอ๊ะ มันต่างกันไหม ต่างกันยังไงก่อน อ่ะ เอาเป็นว่า สสแจ้ไม่ไปนะจ๊ะ แต่จะไปพรรคไหนเนี่ย ก็รอดูเลยค่ะทุกคน